ค่ะทุกคนพบกับช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่เห็นไหม การสร้างบ้านแบบเร่งด่วนนะคะ ทีนี้การสุดามาเจอหลุมแบบนี้ก็จะทดลองดูว่าแบบนี้จะปลูกได้ไหมนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียประโยชน์ก็จะใช้นี่ต้นพริกมาปลูกตรงนี้ เราก็จะใช้ต้นมะเขือลองปลูกตรงนี้จะได้ผลไหมเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะ ก็จะใช้ดินสุดินถุงที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ย เดี๋ยวไปดูการปลูกเนี่ยทุกคนหลุมแบบเนี้ยใส่ได้เลย ต้นไม้ลงไปปลูกเลยเนี่ย มันมีไม้ผุๆอยู่แล้ว ปลูกแบบเพอร์มาคัลเจอร์เลย เนี่ย โอ้หลายต้น <laughs> หลายต้นถ้าจะดกดี นี่ก็เหมือนกัน ไม่รู้มะเขือพันธุ์อะไร เนี่ยไปเจอในตลาดซื้อมาทิ้งไว้หลาย เอ้ยยา มันจะขาดหลายวันแล้ว เนี่ย ชืบ เอากล้องมาใกล้ๆหน่อย อันนี้จะหลวมไหมเนี่ย ไม่หลวมก็จะเนี่ยเอาลงไปเลย โอเค เดี๋ยวถอยมานี่นิดนึง เนี่ย หลุมเนี่ย ดินก็จะได้ดินมาจากร้านค้า เพราะว่าวันนี้หาดินไม่ได้ เนี่ยปลูกในนี้ ลองดู เอา จะใช้ได้ไหม เป็นดินที่ซื้อมาจากร้านค้า โอ้แกบเยอะเกินไปดินไม่ดีเหรอเนี่ย แต่ก็จะลองดูนะ จะลองดู เนี่ย ไม่ทันใจใช้มือเลย เตรียมอะไรมาอยู่ แต่ไม่ทันใจ เนี่ย แค่นี้เอง อันนี้ก็เหมือนกัน ขยับกล้องมาหน่อย โอเค นี่ เสร็จแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย สุดยอดเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวแถมเม็ดบักบวบลงไปสักหน่อย <laughs> โอ้ย เม็ดบวบหรือเม็ดแตง มันเป็นเม็ดแตงนี่หว่า เอาแถมลงไปสักหน่อย เผื่อได้กินพุ่มค้าง เอาเผื่อมันเกิดให้ โอเคเนาะ พี่ชม โอเค ปลูกเสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะเที่ยวมารดน้ำบ่อยๆนะคะ หยอดน้ำไปเลย เนี่ย ลองปลูกดูนะคะ เห็นเขาทำ เราก็ลองทำตามบ้างนะคะ โอเคค่ะ ปลูกพริกปลูกมะเขือแบบนี้ก็ได้นะ ลองดูนะผู้ชมคะ นี่ การปลูกเรียบร้อยแล้ว นี่ แล้วก็รอชมนะ อันนี้ต้นพริก อันนี้ต้นมะเขือ โอเคละจ้า